อยู่เพิ่งซื้อทาวน์โฮมเพื่อทำโฮมออฟทางโครงการแนะนำว่าควรหาบริษัทกำจัดปลวกอยู่เลยต้องรีบหาข้อมูลเพื่อหาบริษัทกำจัดปลวกที่อยู่มั่นใจและไว้ใจ
ฟิต ด้วย
M-Factor ผู้เชี่ยวชาญการติดตั้งระบบกำจัดปลวกมาถึงเขาใช้เครื่องมือหาเลยนะตรงไหนที่มีความชื้นเนื่องจากที่ที่มีความชื้นสูงปลวกมักจะรวมกันอยู่พี่เจ้าหน้าที่เขาเดินหารอบบ้านเลยคือบอกเลยว่าละเอียดมาก
การ มา ว่า สูง แล้ว
เขามีเครื่องมือที่ทันสมัยมากพอรู้แล้วว่าปลวกอยู่ตรงไหนเยอะก็จะวางเหยื่อกับดักเลยนะรู้ไหมทำไมยูถึงเลือก
มาก เขา นะ
M-Factor เพราะว่าวิธีการกำจัดปลวกของเขาปลอดภัยกับสุนัขแล้วก็ปลอดภัยกับเด็กๆด้วยไหนที่มีสุนัขแล้วมีเด็กต้องเลือก
เออ เนี่ย ด้วย
M-Factor เลยเพราะวิธีการของเขาไม่ใช่การพ่นหรือฉีดยาฆ่าปลวกตามรอบๆบ้านเป็นการวางเหยื่อและส่วนนอกบ้านเขาก็จะฝังลงไปในดินเลยการ
หรือ แต่ ล่อ เขามี
test ก่อนฝังจริงด้วยนะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยเข้ามา
จะ
follow แล้วก็ฝังเหยื่อจริงลงพอปลวกมาทานเหยื่อแล้วเนี่ยโดยพฤติกรรมของปลวกแล้วคาบอาหารไปที่รังด้วยเท่าปลวกก็จะคาบอาหารเหยื่อของเราไปที่รังทำให้ตายยกรังเลย
ไป จาก กับ สำหรับ
บ้านไหนที่ไม่มีดินให้ฝังลงไปเขามีแบบเจาะด้วยนะแค่นี้บ้านอยู่ก็มั่นใจแล้วว่าห่างไกลจากปลวกแน่นอน
พื้น แค่ แล้ว และ
ที่สำคัญปลอดภัยมั่นใจได้เลยกับ M-Factor